สวัสดีครับพบกับ ครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ กับครูนพพลวิบูลย์วงศ์นะครับวันนี้เราจะติวครูผู้ช่วยกันนะครับวิชาเอกคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องเทคโนโลยีสแต็กและก็ภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมวันนี้เนี่ยยกตัวอย่าง เกือบ 30 ภาษานะครับสำหรับในตัวเอกสารนะครับเอกสารที่ติววันนี้นะครับราคา 29 บาทเท่านั้นนะครับก็จะ มีเนื้อหาที่ ละเอียดนะครับแล้วก็ ทำเพื่อที่จะให้ ครอบคลุมที่สุดนะครับในเรื่องของภาษาโปรแกรม นะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์นะครับภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือภาษาที่มนุษย์เนี่ยคิดขึ้นมานะครับเป็นภาษาประดิษฐ์หรือ artificial language นะครับ คิดขึ้นมาเพื่อสื่อสารชุดคำสั่งให้กับคอมพิวเตอร์แล้วก็มีกฎเกณฑ์ตายตัวจำกัดนะครับก็คือต้องอยู่ใน syntax ที่กำหนดเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการตีความ syntax นั้นน่ะอย่างชัดเจนนะครับเช่นคำสั่ง print ก็คือคำสั่งแสดงผลออกทางหน้าจออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคำสั่ง input ก็คือคำสั่งที่เอาไว้สำหรับรับค่าเป็นต้นนะครับนี่คือความหมายชัดเจนนะครับทีนี้ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ย เราต้องทราบก่อนนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยภาษาคอมพิวเตอร์ที่เราเรียนกันอยู่เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีสแต็กนะครับ เทคโนโลยีสแต็กเนี่ยมันหมายความว่าเป็นชุดของเทคโนโลยีที่องค์กรเนี่ยใช้ในการสร้างแอปสร้างเว็บนะครับ หรือสร้างอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยี IoT อะไรก็ตามนะครับ คือมันเป็นการผสมผสานระหว่างการเขียนโปรแกรม นะครับ framework library นะครับการออกแบบ UI UX นะครับซอฟต์แวร์ต่างๆรวมถึงเครื่องมือที่นักพัฒนาเขาใช้เนี่ย องค์ประกอบต่างๆเหล่านี้รวมกันนะครับเรียกว่าเทคโนโลยีสแต็กนะครับดังนั้นภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมเนี่ย คือแค่ส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีสแต็กเท่านั้นนะครับ เทคโนโลยีสแต็กยังมีทั้งฐานข้อมูลนะครับ มีทั้ง framework นะครับ มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่ใช้ใน การ สร้างเว็บไซต์นะครับสร้างแอปพลิเคชันให้เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับบริษัทใหญ่ๆนะครับมีเทคโนโลยีสแต็กเป็นของตัวเองเช่นบริษัท Amazon นะครับก็มีเทคโนโลยีสแต็กของตัวเองแล้วก็เป็นเทคโนโลยีสแต็กที่ยิ่งใหญ่นะครับ บริษัท Google นะครับก็มีเทคโนโลยีสแต็กบริษัท Uber นะครับบริษัท Facebook นะครับก็มีเทคโนโลยีสแต็กเป็นของตัวเองซึ่งแต่ละบริษัทใช้เทคโนโลยีไม่เหมือนกันอย่าง อย่าง Facebook อาจจะใช้ Python ในการเขียน Twitter ก็แปลกออกไปใช้ภาษา Ruby ในการเขียน แล้วก็ใช้ฐานข้อมูลของบริษัทนี้นะครับ ใช้ service อย่างนี้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่เหมือนกัน แต่ทุกบริษัทจะต้องมีเทคโนโลยีสแต็กนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรื่องขององค์กรธุรกิจต่างๆเนี่ยใช้เทคโนโลยีสแต็ก เกือบทุกบริษัทเลยนะครับ เทคโนโลยีสแต็กเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งหน้าบ้านแล้วก็ฝั่งหลังบ้าน ฝั่งหน้าบ้านหรือ Front End ก็คือส่วนที่แสดงผลออกมา ที่ผู้ใช้เห็นน่ะ อย่างเราเล่นเฟซใช่ไหม สิ่งที่ เราเห็นน่ะ มันคือฝั่งหน้าบ้าน นะครับ มันคือฝั่ง Front End คือฝั่งที่เราเนี่ยเป็นผู้ใช้หรือเป็น Client เนี่ยเป็นคนใช้ นะครับ แต่เรารู้หรือไม่ว่าอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งหลังบ้านเนี่ยมีฟังก์ชันการทำงานต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย มีกระบวนการทำงาน มีฐานข้อมูล มีระบบต่างๆ ที่คอย support การที่เราใช้นะครับ ดังนั้นภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ จะ มีภาษาที่รองรับ ในการเขียนโปรแกรมหน้าบ้านนะครับ ในการรันที่หน้าบ้านกับรันที่หลังบ้าน เดี๋ยวเราเข้าไป ดูเนื้อหาข้างในกันลึกๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเอกสารนะครับ 29 บาทนะครับ เปิดดูไปพร้อมกันนี้นะครับ